สวัสดีค่ะ พบกับดิมอีกครั้งนะคะ วันนี้ดิมจะพาทุกคนมาโรงแรม Peninsula มาดูห้องพักและ Afternoon tea หลังจากเราเปิดประตูไปด้านซ้ายมือจะเป็นที่วางกระเป๋า โต๊ะเครื่องแป้ง ตู้เซฟ อุปกรณ์สำหรับเช็ดรองเท้าหรือใส่รองเท้า ไม้แขวนเสื้อ รองเท้าแตะ หลังจากนั้นเดินเข้าไปในห้องน้ำ ห้องน้ำคือกว้างมาก แต่ดีมว่าอ่างอาบน้ำมันเล็กไปนิดนึงสำหรับดีมนะ โซนต่อไปเป็นห้องนอนและโต๊ะทำงาน ดีมเลือกเป็นเตียงคู่เพราะว่าดีมนอนกับน้องสองคน หน้าต่างบานเล็กตรงนี้สามารถปิดได้นะคะ โต๊ะทำงานก็เหมือนโต๊ะทั่วไป แต่ที่แตกต่างคือมีเครื่องปริ้น ซึ่งดีมไปหลายที่ดีมไม่ค่อยเห็นนะเครื่องปริ้น ที่เหมือนเหมือนกันก็จะมีซองจดหมายกระดาษโน้ตต่างๆ วิวที่ดีมได้วันนี้เป็นวิวไอคอนสยาม มองเห็นแม่น้ำเจ้าพระยา รู้สึกว่าโรงแรมนี้เขาบอกว่าทุกห้องจะมองเห็นแม่น้ำเจ้าพระยาหมดเลยนะ ต่อมาเราจะพามาดูห้อง fitness center ที่จริงเขามีสปาด้วยแต่ว่าดิมไม่ได้ไปใช้บริการก็เลยไม่ได้ถ่ายมาให้ดูนะ fitness center มันก็คล้ายๆกับที่อื่น แต่ที่นี่ที่แตกต่างที่ดิมยังไม่เคยเห็นที่ไหนมีก็คือมันมีเครื่องพิลาทิส ถ้าใครเล่นไม่เป็นก็สามารถจ้างเทรนเนอร์ได้ ต่อไปดิมจะพาทุกคนไปดูกับห้องน้ำ ห้องน้ำก็จะมีโต๊ะเครื่องแป้ง หน้าโต๊ะเครื่องแป้งที่แตกต่างจากที่อื่นที่ดิมไม่เคยเห็นนะ ก็คือมีโทนเนอร์ hair spray และสเปรย์ดับกลิ่นกาย ส่วนที่นี่ที่ดิมชอบมากคือมี steam บ่อน้ำร้อนน้ำเย็นแล้วก็ซาวน่า อันนี้เป็นสระว่ายน้ำของโรงแรม สระไม่ลึกนะ หรือว่าใครจะมานั่งสั่งเครื่องดื่มนั่งชิลๆก็ได้ กิจกรรมของโรงแรมแต่ละวันก็จะมีแตกต่างกันออกไป สิ่งที่ดีมเล่นก็จะมี Sunrise โยคะ มองตรงไปตรงนี้ พื้นที่กว้างๆเล็กๆ ตรงนั้นเล่น Sunrise โยคะตอนหกโมงถึงเจ็ดโมงเช้า ขึ้นไปชั้นสองก็จะเป็นบรรยากาศแบบนี้สำหรับทำเครื่องดื่มและก็ขนมปัง เครื่องดื่มเขาจะมีเป็นหัวเชื้อเป็นอุปกรณ์อะไรต่างๆ ที่สำหรับทำเครื่องดื่มนั้นๆ ให้เราและเราสามารถลงมือทำเองได้ วันนี้ทำกัมบูชา ส่วนของขนมปังเราไม่ได้ลงมือทำเองนะ แต่เขาสอนว่าขนมปังนี้มาจากไหน มีที่มาอย่างไร มีวัสดุอุปกรณ์อะไรบ้างในการทำ และขั้นตอนการทำ หลังจากเราชมเสร็จปุ๊บ เขาก็จะมีขวดที่เป็นวัตถุดิบหลักอะเอาให้เรากลับบ้าน แล้วก็มีให้เราชิมด้วย อันนี้คือดรีมชอบมาก Aqua Fit เล่นบนน้ำไม่เจ็บตัวแต่เหนื่อยมาก หลังจากเราเล่นกิจกรรมทั้งหมดเสร็จเราก็นั่งเรือไปหาข้าวกินที่ไอคอนสยาม ตื่นเช้ามาเราก็ลงมาทานอาหารเช้าที่ห้องอาหารของโรงแรม จะบอกว่าอาหารที่นี่คือเยอะมาก โซนแรกเป็นโซนของน้ำผลไม้ เครื่องดื่มชากาแฟต่างๆ น้ำผลไม้ก็จะมีหลายอย่างมาก มีแครอท มีแอปเปิล บีทรูท แตงโม สับปะรด ส้ม แล้วก็ชากาแฟต่างๆ โซนนี้เป็นโซนของอาหารเช้า ก็จะมีพวกแฮม เบคอน ข้าวผัด ผัดผักอะไรพวกนี้ เห็ดย่าง มะเขือเทศ egg Benedict โซนด้านในก็จะเป็นโยเกิร์ต พุดดิ้งขนมปัง ขนมปังต่างๆ ครัวซอง ต่อด้วยสลัดผัก จะบอกว่าพวกสลัดพวกซอสอะเยอะมาก แล้วก็มีผลไม้ให้เรากิน รวมถึงผงโปรตีนพวกท็อปปิ้งต่างๆ ของโรงแรมนี้คือเยอะมากๆ เยอะแบบเยอะมากๆอ่ะ มีข้าวเหนียวมะม่วง มีโยเกิร์ตผสมเม็ดเจียหรือนมไม่แน่ใจนะ มีเบอร์รี่สด มีคล้ายๆเค้กกล้วยหอม และมี Energy Ball ด้วย สามารถเลือกกินได้ ช่วงที่ดีมาเป็นช่วงของเทศกาลคริสต์มาส การตกแต่งรวมถึงอาหารและเซต Afternoon Tea ก็จะแต่งตามธีมคริสต์มาส จะบอกว่าน่ารักมาก อันนี้สำหรับสองคนกินนะ มีทั้งของคาว ของหวาน แล้วก็น้ำชา สิ่งที่ดรีมชอบมากก็คือสโคนและก็ครีมของเขา อร่อยมาก ชอบชอบ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการรีวิวโรงแรมเพนนินซูล่า ยกเว้นสปานะ ดรีมไม่ได้ไปใช้บริการ ดรีมก็เลยไม่ได้รีวิวให้ ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้ดรีมด้วยนะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ของดรีม ไว้เจอกันว่าคลิปต่อไปดรีมจะมาทำอะไร หรือจะมารีวิวอะไร อย่าลืมติดตามกันนะ บ๊ายบาย